ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไม้พามวลไม้มวลซืนนะครับเนาะ เอามือนี้เดินทางมา
แล้วก็แล้วก็เฮ็ด
ร่วมทำโรงจอดรถกับปู่แอดมินก็มาให้
ตาม เนาะครับเนาะ แม่ครูหอมหวนเพิ่นมา
วัดโพชัยบ้านเต้าไหอำเภอ
ทำบุญเนาะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ครับผม
ค่ะ อนุโมทนาสาธุร่วมกันค่ะ
อืม
เสียเอกมื้อนี้ก็สิได้มาเฮ็ดกองบุญนำปู่ทวงเพิ่นเด้เมื่อวาน
ค่ะ
เออเฮ็ด
ทำกองบุญวันนี้
ครับผมเนาะ
ร่วมไปนำกัน
มาเบิ่ง บรรยากาศไปกันครับสำหรับมื้อนี้นะพี่น้องเด้อ
อ่า
นะครับเนาะ ก็
สองเจ็ดห้าสองเจ็ด
นะครับเนาะ
อ่า
แม่ครูเพิ่นมาทำบุญอยู่วัด ปั่นเตาไหได้อพี่น้องเด้อรอเบิ่งบรรยากาศไปกันสำหรับมื้อนี้ครับ สำหรับสถานที่แห่งนี้ก็ ที่ปูเพิ่นเนาะครับเนาะ เพิ่นจะได้เฮ็ด โล่งจอดรถนะครับเนาะแขกไปไทยมาก็จะได้มี โล่งจอดรถนะครับเนาะก็ได้ส่วนโฮมส่วนเงา นะครับเนาะแม่คู่หอมหวนเพิ่นก็ได้เดินทางมาเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดต้นเงินมา ถวาย นะครับเนาะอยู่บ้านเตาไหครับผมเนาะ ตามนั้นครับผมเดี๋ยวรอเบิ่งบรรยากาศไปกันเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ เอาผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อกดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้กันครับผมเนาะ ได้ทุกสองทางเพื่อสนใจเหรียญ ฤาษีรังแตกหรือว่าปูตานะครับเนาะทักแชท add ไลน์เข้ามา ตามเบอร์นะครับเนาะ ทางช่องมหาเฮงผ้ามวล มหาเฮงม่วนซื่น แล้วก็เจี๊ยบหนึ่งหกห้า Channel ด้วยครับเด้อ ทีมงานเดียวกันครับผมเนาะ เบิ่งบรรยากาศไปกัน สำหรับแนวทางกะ ปูเพิ่นกะย้ำให้ นะครับเรื่องสำหรับปูตาล่าสุดก็คือ เดือนนี้มันมีสามสิบมื้อแต่ว่าปูให้เครื่องหนึ่ง ให้เครื่องหนึ่งเครื่องของเดือนนี้ก็คือสิบห้านะครับเนาะ ก็เป็นปริศนาเพิ่นหรือว่า อะไรกับบ่รู้นะครับเนาะแล้วก็ สำหรับที่ว่ารถเก๋ง มาถอยต่ำเมื่อเสียจวนเพิ่นมา รถเก๋งมาถอยต่ำต้นไม้นะครับเนาะว่า ปูตาเพิ่นมาพ่อไปยืนโบก หลังให้เขานะครับเนาะ ให้เขาเข้ามาพอกับรถเขาก็ตามต้นไม้เนาะครับเนาะ ถ้าบ่บ่ต่ำจังซั่นก็บ่มีผู้ใดเห็น นะครับเนาะสำหรับทะเบียนรถก็ศูนย์ โอ้ อะไรก็ห้าศูนย์สี่ ท้ายรถต่ำปิ่งนะครับเด้อ รถเก๋งเขาเจ้าก็ ก็เบิ่งไว้ ห้าศูนย์สี่นะครับเด้อห้าศูนย์สี่ ทะเบียนรถเก๋งนะครับเนาะ ต่ำตึงถอยต่ำตึงมันจะต่ำตึงคือจังอ่า งวดที่ผ่านมาบ่พี่น้องเพราะว่าปูตาคนว่าพุทธครับ มาแดงนะครับเนาะ ครับมาแดง ไปต่ำเฮียนนะครับเนาะแต่ว่าพอบ่เป็นหยังเพิ่นว่า ต่ำเฮียน ต่ำเฮียนก็คือบ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์นะครับเนาะ แต่วันนี้ ปูเพิ่นว่าเพิ่นไปถอย บอกว่าเขาเจ้าถอย คันบ่ต่ำก็สิมีผู้ใดฮู้จักเนาะครับนะว่า อ่าตัวเลขที่ปูที่ส่งเสื้อซื้อให้เฮากะ อาจจะเป็นตัวใดนะครับเนาะก็ได้เป็นห้าศูนย์สี่ซะ นะครับเนาะเอาพิจารณาเบิ่ง อ่าเป็นว่าศูนย์ มาตลอดเด้อพี่น้องเด้อเอารอบเบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับ
มาน้อยๆมาร่วมถวายเรื่องขอบเรื่อง เอฟ ซี นั่นล่ะ วันนี้ก็ไม่เฮ็ดอันอยู่วัดบ้านเนี่ยค่ะวัดโพธิชัยบ้านเตาไหวัดโพชัยบ้านเตา
เต่าไหเนาะค่ะแม่ครูเนาะ
วัดโพชัย
ไห วัดโพชัย อันอยู่อำเภอเพ็ญค่ะวันนี้ก็สิมาซอยหลวงปู่เดี๋ยวเพิ่นเพิ่นมุงหลังคานี่นะคะเพิ่นเฮ็ดโครงเรียบร้อยแล้วค่ะ
เดี๋ยวสิพาไปเมืองเนาะแม่ครูเนาะเดี๋ยวสิพาไปเมือง
ค่ะเดี๋ยวจะไปจังสิพาไปเบิ่ง ให้ปู่รับซะก่อนตอนนี้ไปเฮ็ดกองบุญมานำถวายเป็นเครื่องสังฆทานจังซี่นะเพิ่นว่าปู่ทวงว่าซั่นว่า
ไม่เจี๊ยบหนึ่งหกห้าใช่ไหม แอดมินได้ดีใจเพิ่นว่า
อืม
ปูว่าเอาไปไปเอาไปหน่วยอันนึงเอากลับมาเต็มตาเลยพี่น้องเอ้ยเอาไปข้างหลัง
ปู่ ยามมาใครมันไปหน่วยนึงมันมาวัด <laughs> ตอนสิเป็นความป่วยเลยตอนกลับหลายๆก็เก่ามื้อนี้มื้อนี้แม่ครูได้เด็กที่ยังก็ได้ บ้านเขาเกียนแม่ทุ่งหิวนึง
โอ้ โอ้สาธุนำเนาะแม่ครูเนาะ
อ่าสาธุนำเพิ่นพูดเตรียมตอนรับเด้ว่าลูกหลานสิมาร่วมถวายซั่น
อืม
มาหลายคนบ่แม่ออกบ่หลายดอกปู่ดอกเพิ่นก็เลยเฮ็ดข้าวเกียนะ
ครับ
ปกติประเพณีเพิ่นข้าวเกียบุญเดือนไหนเนาะแล้วเพิ่นเฮ็ดประจำอยู่วัด
อืม
ไปจังค่อยไปเบิ่งนำกัน
โอ้มาพอดีครับ
อืม
อีไห้หอนๆเนี่ยเนาะแม่ครูเนาะ
กีให้ฮ้อนๆกินฮ้อนๆตอนสี่โมงเช้า อันนี้ก็เดี๋ยวจังรวบรวมยอดเบิ่งเนาะมื้อนี้เนาะว่าสิได้เท่าใด
ครับผม
แม่ครูก็บ่ทันรวบรวมเอกเสียบแล้วแม่นบ่ว่า
เสียบนะครับ
อืมเสียบเรียบร้อยบ่ได้เสียบดอก
ถวายน้ำกันร่วมบุญน้ำกัน
ครับทำไมรวมกัน
เออร่วมบุญนำกันเด้อ
เนาะค่ะเนาะ
เอฟ ซี ยกมือสาธุอนุโมทนาสาธุบุญไปนำกันเด้อทุกงวดทุกงวดล่ะแม่แม่ครูสิพามาสร้างบุญตลอด วัดโนนจำปาเด้วัดโพชัยบ้านเตาไหเด้แล้วก็วัดภูเททองเนาะค่ะ
ครับ
เดี๋ยวได้มาซอยเพิ่นใหญ่ดอกก็ปัจจุบันใจ เอฟ ซี เพิ่นฝากร่วมบุญมาหลายผู้หลายคนผู้ละคนก็คือคุณแม่ นี่ละก็นี่ล่ะคาไตแม่ครูก็เพิ่นถวายปู่ที่ปะขาวกับปู่ตาแล้วก็สิมาถวายปู่ทางวัดเฮานำน่ะนะ
ครับ
ล้วน
มื้อนั้นก็ถวายที่วัดปูเทศทองมันมันพูดเนาะ
กันพร้อมทั้งน้ำ เออมื้อนี้ก็ ชาติชายถวายน้ำเราถวาย้น้ำ
โอ
ครับผม
สามร้อยแพ็ค
สามร้อยแพ็ค
ถวายปู่จะถวายปู่ตาร้อยห้าสิบแล้วว่าถวายปู่ที่พระเขาร้อยห้าสิบ
สามร้อยแพ็ค
ครับ
แล้วก็แม่ครู่กับแบ่งมารวมบุญนำ
โอ้ร้อยห้าสิบคือ
ครับ
วัดนั้นแด่วัดนี้แด่
หนึ่งห้าศูนย์
ครับ
เอออย่าว่าเด้อร้อยห้าสิบ
เอ็มร้อยห้าสิบเ
แบ่งครึ่งกันสามร้อยแบ่งครึ่งกันปู่ตาร้อยห้าห้าสิบผู้ชีพเขาร้อยห้าสิบเด้อถวายแทนแน่สัตว์เพิ่นถวายทุกงวด
ครับ
ให้ว่าผู้คนเคยถวายน้ำชาติชายอะ นายชาติชายแล้วว่าแต่แต่ว่าผมมักเรียกนามสกุลถวายน้ำ <laughs> แล้วแซวมา
ปูตาตั้งให้เพิ่นอันนี้เป็นปูตาตั้งให้เพิ่นเด้อ
ครับผม
ค่ะผู้ตาเป็นผู้ตั้งชาตินายชาติชายถวายน้ำเราแล้วมาผู้ตั้งแล้วกัน
แม่นค่ะ
ครับ บ่ต้อง
ครับผมเนาะ
นามสกุลแท้ขึ้นจังหวัดเออเออ
ถ้าคุณแท้บ่ต้องเอาแล้วมา
ต้องเบิ่งนะครับเนาะ
เอาเอาผู้ตั้งแล้วมันจะม้วนแล้ว
รอเบิ่งบรรยากาศด้วยกันครับ
เออ
เอาจังซี่ ผู้เสียศีลเป็นภาษาบ้านเฮาซะกัน ข้อหนึ่งบ่ให้ฆ่าสัตว์
ครับ
ข้อที่สองบ่ให้ลักทรัพย์
ครับ
ข้อที่สามบ่ให้เล่นสู้สุมิทาน
ครับ
ข้อที่สี่บ่บ่ให้ตัวบ่ให้พูดเท็จ
ครับ
ข้อที่ห้าบ่ให้กินเหล้าเมาสุราเลิกเอาจับไว้จับไว้จับไว้ เอาปาน้ำปูนะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ครับ
สุทินัง
สุตินัง
วัตเมธานัง
สุตินัง
ปัจจยทานัง
สุตินัง
อาสาวะ
อาสังวะ
ขยมหังโหตุทุติยัมปิ
มา โหตุ ทุติยปิ
สุทินัง
สุตินัง
ปัจจยทานัง
สุตินัง
วัตเมธานัง
สุตินัง
อาสาวะ
อาสวะ
ขยมหัง
ขยมหัง
โหตุ
โหตุ
ตาติยัมปิ
ตติยปิ
สุทินัง
สุตินัง
วัตเมธานัง
ไม่ทานัง
อาสาวะขยมหังโหตุ
อาสวะ ขยมหัง โหตุ
อนาคติกาเลเรายินดีในท่านการให้ของขอจงได้สำเร็จอาสาวะไขสิ้นไปแห่งเครื่องดวงสันดานท่านั่งเมปริสุทธังนิพพานังปรมังสุขังนิพพานะปัจจโยโหตุสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิเอายกยกขึ้นมา
ทานัง สาธุสาธุสาธุ
ยกขึ้นมาให้ปูยกขึ้นมาเลย นี่ น่าเอา
เอาผ้าไตรผู้ร่ำเกิด
ยกขึ้นมา
อืม
เอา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 น้ำมาจอดจอดนี่
เอาเอา
จับน้ำจอดเลย
เอาไปจอดเอาไปจอด
เออ
เออโยกไปมันจอดกัน
โอเค
เอออันนั้นสมาจอด
อ่าจอดจอด
เอาละตัวน้ำแล้วพ่อ
ค่ะ
ยาถาปริวหาปุราปริปุเรนติสากลังเอวเมปริโตสินังเพตังอุปกปติอิสิตังปริตังตุมหังขิปเมวัสมิสโตสัพเพปุเรนโตสังกปยันโทปันนาลโสยถามณิโสเทระโสยถาสัพพิติโยวิวัสสันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิสนสีลิสนิจังวุธาปจายินุจตารุธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลังอิมินาปุญญกเมนาอุปัชยาปุณตราอาจาริโยภกาลจามตาปิตายจายาตกาปิยมัง สุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาปิชาพัมมะมาลากยินทาจตุโลกปลาจเทวตายมมิตามนุสาจมัสตาวิกาปิจาสเพสตาสุขีหนตุปุญญานิปกาตานิเมสุขังจติวิทังเทนโตกิปังปะเปทวมตังอิมินาปุญญกัมเมนาอิมินาอุทิเสนะจจิปหังสุรเพเจวตันหุปทานะเสสังเยสันตาเนหินาธรรมา ยาวานิพานะโตมมังนัสสันตุสัพพทาเยวายถาสาโตภเวภเวอุโสกิตังสติปัญญาสัญญโคยัมหินามาลาลาพันตุโนกสังกตุนจบริเยสุเมพุทธาธิปปโรนะโถธรรมโมนะโถวรุตโมนะโถปเจกพุทโธจะสังโฆนะโถตโลมังเตโสตมาโนภาวินามโลกสังลพันตุมาภวตุสัพพมังคลาขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเต เออ มึงเจ้ากินแล้วบ่เขากินแล้วบ่
ยังว่าจะพวก
กินแม่กินแม่
พวกนี้พวกล้วนอันถอดอันอัน ต้องนับยอด
ผมมาเบิ่ง ลงยอดกันกันครับสำหรับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเท่าไหร่อ่ะ
หมื่นหนึ่งพัน
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแล้วนะครับ
เท่าไหร่ ที่บอกแบบ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
ยี่สิบเอ็ด
สองร้อยเท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดบาท
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเอ็ดบาทอาเขียนไว้เรื่อยบาท
มันเกิดผมพอดี
หมื่นหนึ่งพัน
สองสองหนึ่ง
ร้อยยี่
ยอดเงินของแม่กู้นะครับนอกจากเสียเหตุร่วมกันนะครับเนาะ
สองสองหนึ่ง
สองสองหนึ่งครับ
ครับผม
สองสองหนึ่งนะครับเออ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน สองร้อยยี่
เอาตรงครับเลขเอกก็สักสองสอง
จ้าสองสองหนึ่งค่ะที่หนูฝันเห็นเล็กน้อย
กับเด็กเอกกับเกวันนะครับเด้อเกวันฝันเกวันฝันครับ
นะครับเนาะตามนั้นครับผมเนาะ
ลงไปถวาย
นะครับเนาะสำหรับอ่า
หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเอ็ดค่ะ
หนึ่งหนึ่งสองสองหนึ่ง
เอานะครับเนาะยอดสดยอดมันสำหรับอ่า ยอดอ่า เฮ็ดต้นเงินมากมื้อนี้นะครับเนาะตามนั้นครับผมเนาะ เอาเรียกเข้ามารับสู้รับฟังกัน อ่ะลืมกดไลค์กดแชร์นะครับด้วยเป็นกำลังแรงใจให้กันนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เขียนให้แล้ว